สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการ The Intelligence Podcast ตอนที่ 65 โดยในวันนี้เราขอนำเสนอการวิเคราะห์สถานการณ์ในทะเลจีนใต้ ที่เรายกเรื่องนี้มาคุยกันนะคะ เพราะว่าตั้งข้อสังเกตค่ะ ตั้งแต่ปี 2566 มานี้ นี่ยังไม่ถึงครึ่งปีดีเลยนะคะ แต่ว่ามีความเคลื่อนไหวและกิจกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทะเลจีนใต้ที่น่าสนใจหลายๆอย่างส่วนไทยเราเองแม้ว่าจะไม่ใช่คู่ขัดแย้งหรือว่าประเทศที่อ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ดังกล่าวโดยตรง แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าสถานการณ์ในทะเลจีนใต้เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของไทย เพราะว่าเป็นเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ที่สำคัญ และความขัดแย้งต่างๆก็ได้ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศความร่วมมือระหว่างประเทศด้วย โดยในวันนี้ The Intelligence จึงอยากจะชวนวิเคราะห์เกี่ยวกับสถานการณ์ในทะเลจีนใต้กันค่ะ โดยคุณผู้ฟังอยู่กับช็อกและน้องแนทนักวิเคราะห์ของ The Intelligence ค่ะ สวัสดีค่ะน้องแนท
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชอกและสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
ค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราได้เลือกมา 3 ประเด็นที่เราคิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อบรรยากาศความมั่นคง รวมไปถึงบรรยากาศความร่วมมือในทะเลจีนใต้นะคะ อันดับแรกค่ะ คือการกระชับความร่วมมือระหว่างสหรัฐอเมริกากับฟิลิปปินส์ ที่ประเด็นนี้เป็นปัจจัยสำคัญ เพราะว่ามีทั้งฟิลิปปินส์ที่เป็นประเทศที่อ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ทะเลจีนใต้นะคะ ส่วนสหรัฐก็ถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจโลกที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด สำหรับไฮไลท์ของทั้งสองประเทศค่ะ ก็คือการรื้อฟื้นการฝึกร่วมรหัสโคบทันเดอร์ในทะเลฟิลิปปินส์ เรื่องนี้จะมีความสำคัญยังไงต่อสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ และส่งผลกระทบยังไงกับสถานการณ์ในทะเลจีนใต้คะน้องแนท
ค่ะพี่ช็อกสำหรับการฝึกซ้อมทางทหารในยุคนี้นะคะความเป็นจริงนะคะทั้งสหรัฐและฟิลิปปินส์นะคะก็สามารถตั้งรหัสใหม่ยังไงก็ได้ค่ะแต่ครั้งนี้ค่ะสหรัฐและฟิลิปปินส์เลือกใช้รหัสเก่าอย่าง
ค่ะ
Cope Thunder โดยน่าจะขอเล่าเรื่องในอดีตว่า Cope Thunder สำคัญอย่างไรและการรื้อฟื้นรหัสซ้อมรบครั้งนี้ล่าสุดเป็นอย่างไรค่ะ สำหรับการซ้อมรบค่ะร่วมรหัส
ได้เลยค่ะ
Cope Thunder เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2519 ในช่วงสงครามเย็น ประมาณ1ปีหลังจากที่สหรัฐอำลาไซ่ง่อนนะคะ หรือ 1ปีหลังจากที่สหรัฐประกาศถอนทหาร GI ออกจากไทย ซึ่งในอดีตการซ้อมรหัส Cope Thunder ไม่ใช่แค่การฝึกรหัส ซ้อมรบระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์เท่านั้นนะคะ แต่เป็นการฝึกผสมร่วมกับพันธมิตรของสหรัฐ เพื่อซักซ้อมการรุกการรับการประสานการปฏิบัติระหว่างกันค่ะ โดยมีฟิลิปปินส์เป็นเจ้าของพื้นที่ร่วมกับสหรัฐ สหราชอาณาจักร แคนาดา นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย มาเข้าร่วมด้วยนะคะ ซึ่งแนทก็ขอตั้งข้อสังเกตนะคะว่ามาครบทั้ง Five Eyes นะคะ คือพันธมิตรด้านความมั่นคงของ 5 ประเทศนี้ค่ะ และมีประเทศพันธมิตรในเอเชียที่เข้าไปร่วมซ้อมด้วยในบางครั้งนะคะ ได้แก่เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น สิงคโปร์ และแน่นอนค่ะ มีไทยอยู่ด้วยค่ะ หากลองค้นจะพบว่ากองทัพอากาศไทยก็มีความหลังร่วมกับรหัส Cove Thunder ที่ฟิลิปปินส์ และรหัสนี้ก็มีห้วงเวลาคาบเกี่ยวกับรหัส Air Thai Sing ที่สิงคโปร์ ซึ่งก็พัฒนามาสู่รหัส Cove Tiger 95 ในปัจจุบันที่ไทยและสิงคโปร์ยังคงฝึกร่วมกันอยู่ค่ะ แนทยก2รหัสโคบนี้ขึ้นมาเพื่อชี้ให้เห็นว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงไทยเนี่ยเราก็อยู่ในวงโคจรด้านการซ้อมทางทหารของสหรัฐมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ดังนั้นการซ้อมรหัสนี้ถือว่าสำคัญต่อสหรัฐและต่อความร่วมมือด้านการทหารระหว่างประเทศ รวมทั้งส่งผลโดยตรงต่อสภาพแวดล้อมโดยรวมในภูมิภาคอย่างมีนัยสำคัญค่ะ แต่สำคัญถึงเพียงนั้นนะคะพี่ช็อก การซ้อมระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์ในรหัส Cove Thunder เนี่ยในอดีตก็ซ้อมได้ถึงแค่ปีพุทธศักราช 2533 และสหรัฐก็ต้องย้ายกองกำลังออกจากฐานทัพอากาศ คลาร์กที่ฟิลิปปินส์เมื่อปีพุทธศักราช 2534 ไปยังฐานทัพอากาศใน阿拉สกาของสหรัฐ และเมื่อปีพุทธศักราช 2549 ค่ะ การซ้อมก็มีการเปลี่ยนรหัสไปเป็น Red Flag Alaska โดยยังคงใช้รูปแบบการฝึกเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนชื่อและสถานที่ค่ะพี่ช็อก
จากที่น้องแนทเล่ามาถือว่าการฝึกร่วมรหัสโคฟเนี่ย มีมานานแล้วอยู่มา นานหลายๆปีเลยแล้วไทยเองก็เคยมีส่วนร่วมในการฝึกรหัสโคฟเช่นกันส่วนโคฟทันเดอร์ก็ถูกย้าย ไปฝึกที่อื่นแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อรหัสด้วยทีนี้พี่ได้ยินมาค่ะว่าการย้ายครั้งนั้นเนี่ยเป็นผลจากสองเหตุการณ์ด้วยกันเรื่องแรกก็คือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในฟิลิปปินส์ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่ค่อยอยากจะใกล้ชิดกับสหรัฐสักเท่าไหร่ แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นการบีบให้กองทัพอเมริกาต้องย้ายออกไปจากฟิลิปปินส์อย่างขัดขืนไม่ได้ ก็คือเหตุการณ์ที่ภูเขาไฟ ปีนาตูโบนะคะระเบิดในช่วงนั้นเองค่ะ
และจริงๆแล้วนะคะ ปัจจุบันภูเขาไฟนี้นะคะ ก็ยังมีพลังพร้อมระเบิดอยู่นะคะ ก็เลยยิ่งน่าสนใจว่าการรื้อฟื้นและการย้ายกลับไปฝึก
อืม
Cove Thunder ที่ฟิลิปปินส์ในปีนี้ค่ะ ต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างแน่ๆเลยค่ะ ซึ่งการซ้อมรหัส Cove Thunder เมื่อ 1-12 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ นับเป็นครั้งแรกที่ใช้รหัสและสถานที่เดิมในรอบ 33 ปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสหรัฐนะคะ ส่งกำ เข้าร่วมประมาณ 160 นาย พร้อมเครื่องบินมากกว่า 12 ลำ จากกองบินขับไล่ที่ 35 จากฐานทัพอากาศมิซาวะญี่ปุ่น ร่วมฝึกบิน ที่สำคัญคือการฝึกนี้นะคะ มีขึ้นทันทีหลังจากสหรัฐกับฟิลิปปินส์ฝึกผสมรหัส บาลีคาตันเสร็จไปหมาดๆนะคะ ซึ่งบาลีคันตันนะคะก็เป็นการซ้อม ระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์ครั้งที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียวค่ะ เลยทำให้ดูเหมือนว่าฟิลิปปินส์กับสหรัฐกำลังกลับไปใกล้ชิดและแน่นแฟ้นกันมากๆด้านการทหาร โดยเฉพาะปฏิบัติการทางอากาศและทะเลร่วมกันในพื้นที่ทะเลฟิลิปปินส์ ซึ่งมองยังไงก็เกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้แน่นอนค่ะ
พี่เห็นด้วยกับน้องแนทเลยนะคะ เพราะว่าทะเลฟิลิปปินส์เนี่ยก็มีพื้นที่ติดกับทะเลจีนใต้นั่นเองค่ะ ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องภูมิศาสตร์แล้วความใกล้ชิดระหว่างฟิลิปปินส์กับสหรัฐอเมริกาที่เพิ่มมากขึ้นในปีนี้นะคะ ก็ยังถูกมองว่าจะเพิ่มบทบาทของสหรัฐในทะเลจีนใต้ด้วยใช่ไหมคะน้องแนท
ใช่ค่ะพี่ช็อกจากการใกล้ชิดกับฟิลิปปินส์นะคะ สหรัฐนะคะทำให้ภาพการแสดงแสนยานุภาพทางทหารของสหรัฐก็ดูจะกลับมาแข็งขันและโดดเด่นมากขึ้นด้วยการร่วมมือกับฟิลิปปินส์และมีแนวโน้มจะเพิ่มบทบาทไม่หยุดเลยนะคะเมื่อดูจากความพยายามที่จะเพิ่มแสนยานุภาพทางการเงินของสหรัฐเพื่อสนับสนุนการขยายบทบาทในทะเลจีนใต้และอินโดแปซิฟิก
อืม
ซึ่งเมื่อดูจากถ้อยแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐและรัฐมนตรีว่าการกลาโหมของสหรัฐเมื่อ 16 พฤษภาคม 2566 ในการประชุมพิจารณาจัดสรรงบประมาณปี 2567 ค่อนข้างเด่นชัดว่าสหรัฐกำลังเร่งเสริมศักยภาพในทุกมิติเพื่อแข่งขันกับจีน ในพื้นที่ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนะคะ ไม่ว่าจะการทหาร การค้า การทูต การแสวงหาและกระชับพันธมิตร โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐใช้คำว่าการเพิ่มงบประมาณครั้งนี้เพื่อจะ up our game in the Indo-Pacific ซึ่งคือด่านหน้าของการแข่งขันกับจีนค่ะ
อืม
พร้อมสาธยายว่า Indo-Pacific สำคัญต่อสหรัฐมากๆค่ะ ส่วนรัฐมนตรีว่าการกลาโหมสหรัฐนะคะ ก็ย้ำว่ากลาโหมสหรัฐมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนภารกิจด้านการค้าและการทูต รวมทั้ง พร้อมทำงานกับหน่วยงานอื่นๆ ทำนองว่างบประมาณที่ได้ค่ะ จะไม่ได้จมอยู่กับแค่ด้านการทหาร แต่มันรวมไปถึงด้านเศรษฐกิจซึ่งเป็นผลประโยชน์ของสหรัฐด้วย ถ้อยแถลงนี้มีพูดถึงฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ คือระบุชัดเจนว่าจะร่วมมือกับฟิลิปปินส์มากขึ้น เพื่อสร้างแนวร่วมในการป้องปรามภัยคุกคามแบบบูรณาการค่ะ
อืมมีพูดถึงฟิลิปปินส์มากถึงขนาดนี้มีพูดถึงไทยบ้างไหมคะน้องแนท
ครั้งนี้มีพูดถึงไทยด้วยค่ะพี่ช็อก โดยพูดถึงการร่วมมือกับไทยให้แนบแน่นขึ้นด้วย
อืม
ซึ่งพอมีการระบุถึงชื่อประเทศไทยด้วยนะคะ ก็นึกถึงการซ้อมทางทหารล่าสุดระหว่างไทยกับสหรัฐเลยค่ะพี่ช็อก คือการฝึกผสมรหัสกลัด 2023 เพื่อพัฒนาขีดความสามารถปฏิบัติการในทะเลในพื้นที่อ่าวไทย ซึ่งจัดขึ้นระหว่าง 6-17 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ เท่ากับว่าไทยเองก็มีความร่วมมือด้านความมั่นคงทางทะเลกับสหรัฐใกล้ชิดไม่น้อยเหมือนกัน และแม้ ไทยเราไม่อยู่ในพื้นที่ทะเลจีนใต้โดยตรง แต่ก็ไม่ได้ห่างไกลสักเท่าไหร่ ดังนั้นความร่วมมือนี้ถ้ามีการขยายการฝึกซ้อมร่วมในอนาคต ก็อาจทำให้นานาชาติสนใจก็ได้ค่ะ มาถึงจุดนี้คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะ
อืม
เอ๊ะ แล้วอินโดแปซิฟิกของสหรัฐเกี่ยวอะไรกับทะเลจีนใต้ อันนี้นัทขอถามพี่ทอกว่าเวลาสหรัฐใช้คำว่าอินโดแปซิฟิกเขาหมายถึงอะไร และครอบคลุมตรงไหนบ้างค่ะ และจริงไหมที่สหรัฐออกแบบยุทธศาสตร์นี้มาเพื่องัดข้อกับจีนในทะเลจีนใต้โดยเฉพาะค่ะ
ค่ะพี่ขอตอบคำถามน้องแนทนะคะพี่คิดว่าในมุมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอินโดแปซิฟิกหรือคำว่าอินโดแปซิฟิกอาจจะแบ่งได้เป็นสองส่วนด้วยกันค่ะอย่างแรกเนี่ยอินโดแปซิฟิกหมายถึงพื้นที่ค่ะก็คือครอบคลุมมหาสมุทรแปซิฟิกทั้งหมดเลยตั้งแต่ทางอินเดียหรือแม้กระทั่งทางแอฟริกานะคะยาวมาจนถึงทาง นิวซีแลนด์แล้วก็ทั้งหมดเหนือใต้ออกตกของมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะเพราะฉะนั้นก็ครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางแล้วก็กว้างยิ่งกว่าทะเลจีนใต้ค่ะ ส่วนที่สองค่ะอินโดแปซิฟิกเนี่ย ส่วนหนึ่งหมายถึงยุทธศาสตร์ของสหรัฐหรือแนวทางที่สหรัฐอเมริกาเขาจะพยายามรักษาบทบาทแล้วก็แสวงประโยชน์จากภูมิภาคนี้ต่อไปนะคะ ซึ่งการที่ทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่สหรัฐให้ความสำคัญโดยเน้นย้ำว่าทะเลจีนใต้สำหรับสหรัฐควรจะเป็นพื้นที่ที่อเมริกาเนี่ยสามารถเดินเรือแล้วก็บินผ่านน่านฟ้าได้อย่างเสรีตามกฎหมายระหว่างประเทศ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สหรัฐย้ำบ่อยๆในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของเขานะคะ ทีนี้ที่น้องแนทถามว่าสหรัฐเนี่ยออกแบบยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกมาเพื่องัดข้อกับจีนในทะเลจีนใต้โดยเฉพาะหรือเปล่า พี่ขอตอบว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองและกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐก็มีรายละเอียดแล้วก็มีประเด็นอื่นๆนอกเหนือจากเรื่องทะเลจีนใต้แล้วก็เรื่องการงัดข้อหรือการต่อสู้กับอิทธิพลของจีนด้วยนะคะ เรื่องหนึ่งที่โดดเด่นก็คือความพยายามของสหรัฐที่จะคงรักษาแล้วก็กระชับความสัมพันธ์กับประเทศพันธมิตรด้านความมั่นคงของสหรัฐในภูมิภาคนี้ต่อไป ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ อย่างที่เราเล่ากันไปแล้วว่าการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลต่อสถานการณ์ ในทะเลจีนใต้ต่อไปนะคะ ทีนี้เราได้พูดถึงจีนกันแล้วนะคะ พี่ก็ขอใช้จังหวะนี้ไปต่อที่ปัจจัยที่2ที่จะส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ต่อเลยนะคะ ซึ่งเรื่องนั้นก็คือความเคลื่อนไหวของจีนนั่นเองค่ะ ซึ่งจีนเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งในประเทศที่อ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ และตั้งแต่เข้าปี 2566 เป็นต้นมา จีนก็ได้มีความเคลื่อนไหวในหลากหลายรูปแบบที่จะส่งผลกระทบต่อบรรยากาศในทะเลจีนใต้นะคะ พี่ขอเริ่มที่ความเคลื่อนไหวด้านการทหารก่อนเลย เราได้เห็นสื่อต่างประเทศรายงานกันเป็นระยะระยะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ฟิลิปปินส์บอกว่าเรือจีนยิงเลเซอร์เกรดทหารใส่เรือฟิลิปปินส์เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 ที่ผ่านมา และกรณีที่สหรัฐบอกว่าเรือรบจีนเกือบจะเผชิญหน้ากับเรือรบสหรัฐหลายครั้งในทะเลจีนใต้ แต่ล่าสุดในช่วงพฤษภาคมปี 2566 นี้ ก็มีรายงานว่า จากเวียดนามนะคะว่าเรือจีนเนี่ยแล่นล้ำเข้าไปในพื้นที่เขตเศรษฐกิจจำเพาะหรือว่า EEC ของเวียดนามในทะเลจีนใต้นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เวียดนามกำลังทำการสำรวจและขุดเจาะน้ำมันค่ะ จนทำให้เกือบจะเกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างเรือของจีนและเรือของเวียดนาม จากเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้นะคะทำให้เห็นว่าคู่พิพาทรวมทั้งประเทศที่ไม่ใช่คู่พิพาทอย่างสหรัฐเนี่ยต่างก็ได้เผชิญหน้ากับเรือรบของจีนบ่อยขึ้นนะคะในปี 2566 นี้ แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะทางฝั่งจีนเขาก็ยืนยันทุกๆครั้งว่าจีนไม่ต้องการความขัดแย้งทางการทหารกับประเทศอื่นๆ แล้วก็จะรักษาจุดยืนว่าต้องการให้ทะเลจีนใต้มีความมั่นคงและปราศจากการแทรกแซงจากประเทศนอกภูมิภาคค่ะ
ค่ะพี่ชอกแล้วด้านอื่นๆล่ะคะจีนเองก็ไม่น่าจะใช้แค่ด้านการทหารเท่านั้นนะคะไหมคะเพราะน่าจะใช้ทุกด้านการทูตหนักมากในการดำเนินนโยบายต่างประเทศช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะการทูตเชิงรุกหรือเปล่าคะพี่ชอก
ใช่เลยค่ะน้องแนทก็สำหรับทางจีนนะคะก็ได้มีการใช้ความเคลื่อนไหวอื่นๆเพื่อที่จะแสดงบทบาทในทะเลจีนใต้ด้วยนอกเหนือจากการทหาร โดยจีนค่ะได้ใช้การทูตหรือว่าการเดินเกมระหว่างประเทศเพื่อที่จะสนับสนุนการอ้างกรรมสิทธิ์ของจีนในทะเลจีนใต้นะคะ นอกจากนี้ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยจีนก็ค่อนข้างที่จะตอบโต้อย่างเร็วแล้วก็ตรงไปตรงมาทุกครั้งที่นานาชาติมีถ้อยแถลงที่โจมตีจีนในประเด็นทะเลจีนใต้นะคะ อย่างเช่นเรื่องของ G7 เป็นต้น ไม่นานมานี้ก็มีการตอบโต้กันเรื่องอิทธิพลของจีนในพื้นที่ต่างๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะ จีนเนี่ยหลังจากที่เขามีการตั้งคณะกรรมาธิการพรรคแล้วก็มีความ ต่อเนื่องในทางการเมืองของเขาแล้วชัดเจนมากๆเนี่ยก็ได้มีการเดินทางพบปะหารือกับผู้นำต่างประเทศค่ะเพื่อที่จะหยิบยกคุยเรื่องทะเลจีนใต้เช่นกันโดยเฉพาะที่เราเห็นบทบาทกันอย่างชัดเจนก็คือคุณฉินกังนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ของจีนแล้วก็คุณหวังอี้สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ระดับสูงแล้วก็ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ดำเนินนโยบายต่างประเทศที่สำคัญของจีนค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือจีนมีการเพิ่มการสำรวจสิ่งแวดล้อมในทะเลจีนใต้ด้วยซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่หลายๆประเทศเขาตั้งข้อสังเกตค่ะแล้วก็เริ่มสงสัยว่าอันนี้เนี่ยจีนทำไปเพื่อส่งเสริมการอ้างกรรมสิทธิ์ของจีนหรือเปล่า แถมในทุกๆปีนะคะที่ผ่านมาน้องแนทคะจีนเนี่ยจะมีการใช้กฎหมายของตัวเองห้ามไม่ให้มีการทำประมงในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ด้วยซึ่งมันมีความหมายว่ากลายเป็นห้ามไม่ให้เรือประมงของประเทศอื่นๆเข้าไปทำประมงด้วยเช่นกันซึ่งเรื่องนี้เวียดนามก็ออกมาประท้วงเป็นประจำทุกปีนะคะ ส่วนปัจจัยที่3ค่ะที่เราคิดว่าน่าจะส่งผลต่อสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ต่อไปนะคะพี่ก็ขอขยับไปดูความเคลื่อนไหวของประเทศอื่นๆที่อ้างกรรมสิทธิ์หรือว่าอ้างเป็นเจ้าของพื้นที่ในทะเลจีนใต้สักหน่อยนะคะก็คือเป็นประเทศที่เรายังไม่ได้พูดถึงกันมาดูกันว่าเขามีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างในเรื่องทะเลจีนใต้ขอเริ่มที่เวียดนามค่ะไฮไลท์ที่น่าสนใจของเวียดนามในปี 2566 นี้ก็คือการที่เวียดนามเนี่ยมีการเพิ่มความร่วมมือกับรัสเซียนะคะให้เข้าไปสำรวจแล้วก็ขุดเจาะพลังงานร่วมกับเวียดนามในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของเวียดนามที่อยู่ในพื้นที่ทะเลจีนใต้ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยพี่คิดว่าทำให้เวียดนาม มีความเคลื่อนไหวด้านการทหารเพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์ด้านพลังงานในพื้นที่ที่อ้างกรรมสิทธิ์ในทะเลจีนใต้เนี่ยชัดเจนเพิ่มมากขึ้นกว่าปีอื่นๆนะคะ และนอกจากนี้ค่ะในปีนี้เป็นปีครบรอบ10 ปีความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับสหรัฐในฐานะหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างกันนะคะทำให้เวียดนามมีความใกล้ชิดกับสหรัฐมากขึ้นและสหรัฐเองก็ค่อนข้างจะสนับสนุนเวียดนามในประเด็นจีนใต้ อย่างเด่นชัดนะคะ โดยพี่ประเมินเอาว่าการที่สหรัฐเข้าไปสนับสนุนเวียดนามในทะเลจีนใต้เนี่ยแทบจะเป็นระดับที่ไม่แตกต่างจากที่สหรัฐสนับสนุนฟิลิปปินส์เลยค่ะขาดก็แต่การซ้อมรบร่วมขนาดใหญ่ๆเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะและแนทแอบเห็นว่าการประชุม G7 ครั้งนี้ที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพมีการเชิญผู้แทนนายกเวียดนามเข้าร่วมด้วยนะคะอันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันค่ะทีนี้เราไปดูที่มาเลเซียกันบ้างนะคะหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำทางการเมืองผู้นำคนใหม่ก็ประกาศว่าจะรักษาผลประโยชน์และอธิปไตยของมาเลเซียในทะเลจีนใต้โดยยึดตามแผนที่ปีคริสตศักราช
อืม อืม อืม
1979 แต่ขณะเดียวกันก็พร้อมจะเจรจากับจีนและประเทศอื่นๆ เพราะเชื่อว่าการแก้ปัญหาทะเลจีนใต้ ควรดำเนินการด้วยการพูดคุยอย่างสันติและเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศค่ะพี่ชอบ
อืมจริงๆแล้วเท่าที่พี่ตามมานะคะก็เป็นไปอย่างที่น้องแนทว่าแต่ส่วนหนึ่งค่ะทางมาเลเซียเองเนี่ยเขาก็มีท่าทีแข็งกร้าวเป็นบางช่วงเหมือนกันนะคะเวลาที่เขาต้องเผชิญหน้ากับจีนอย่างเช่นการที่มาเลเซียยืนยันว่าจะเดินหน้าสำรวจน้ำมันแล้วก็พลังงานในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของตัวเองต่อไปแม้ว่าทางจีนจะออกมาประท้วงแล้วก็คัดค้านก็ตาม มีอีกประเทศหนึ่งค่ะที่เป็นประเทศที่เป็นผู้อ้างกรรมสิทธิ์ ในพื้นที่ทะเลจีนใต้เหมือนกันก็คือบรูไนนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาค่ะถือว่าเป็นประเทศที่ยังคงมีสถานะเป็น silent claimant หรือว่า ผู้อ้างกรรมสิทธิ์ที่มีเสียงเงียบๆซะหน่อยนะคะ ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆ และในช่วงปี 2566 นี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใหญ่ๆ ที่ทางบรูไนจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสถานการณ์ในพื้นที่ทะเลจีนใต้นะคะ สุดท้ายคือไต้หวันค่ะ ไต้หวันเนี่ยถือว่ามีบทบาทในการติดตามแล้วก็รายงานความเคลื่อนไหวของจีนอย่างใกล้ชิดนะคะ โดยเรื่องที่ประเทศผู้อ้างกรรมสิทธิ์ส่วนใหญ่เนี่ยจะอ้างถึงตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไต้หวัน มาเลเซีย บรูไน หรือว่าเวียดนาม รวมไปถึงฟิลิปปินส์ด้วยเนี่ย พี่มีข้อสังเกตว่าคือเรื่องการให้ทุกฝ่ายเคารพและปฏิบัติตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลค่ะ หรือว่า UNCLOS นั่นเองที่เราจะเห็นบ่อยๆในสื่อต่างๆนะคะ พี่เชื่อว่าการที่ประเทศส่วนใหญ่เนี่ยอ้างกฎหมาย UNCLOS ขึ้นมาเวลาเกิดสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ ก็เพราะว่ากฎหมายนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่นานาชาติให้การยอมรับ แล้วก็ มีแนวโน้มที่จะได้เสียงสนับสนุนจากเวทีระหว่างประเทศเพิ่มมากขึ้น หากมีการอ้างถึง UNCLOS ค่ะ
ค่ะแต่นัทก็มีข้อสังเกตหนึ่งค่ะหลังๆนะคะสื่อต่างประเทศรวมทั้งสถาบันวิชาการมีการพูดถึงอินโดนีเซียในฐานะผู้อ้างกรรมสิทธิ์ด้วยเมื่อก่อนไม่ใช่นะคะแต่น่าจะเป็นเพราะการขยายอิทธิพลของจีนไปถึงพื้นที่เกาะนาทูนาของอินโดนีเซีย
อืม อืม
เลยทำให้อินโดนีเซียนะคะต้องแสดงบทบาทมากขึ้นทั้งการเพิ่มกิจกรรมการสำรวจในพื้นที่การส่งเรือตรวจการไปเฝ้าระวังความเคลื่อนไหวของจีนการทำข้อตกลงเขตเศรษฐกิจจำเพาะกับเวียดนามและมีการพูดถึงทะเลจีนใต้ในถ้อยแถลง ในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 42 ที่อินโดนีเซียเป็นประธานค่ะ
ค่ะน่าสนใจมากๆนะคะสำหรับบทบาทของอินโดนีเซียที่เพิ่มมากขึ้นในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในภูมิภาคของเราแล้วก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็คุยกันต่อไปว่าอินโดนีเซียเนี่ยจะถือว่าเป็นประเทศผู้อ้างกรรมสิทธิ์ได้ในทะเลจีนใต้หรือยังนะคะ สรุปแล้วนะคะในวันนี้เราได้คุยกันถึงปัจจัยสำคัญสำคัญที่จะทำให้สถานการณ์ในทะเลจีนใต้ยังคงมีความเปลี่ยนแปลงต่อไปอยู่เรื่อยๆนะคะ โดยเราสรุปมาว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์ที่มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยเฉพาะด้านการทหารในปีนี้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีความเคลื่อนไหวของจีนที่เพิ่มมากขึ้นและหลากหลายมิติ และในส่วนสุดท้ายก็คือท่าทีแล้วก็ความพยายามของประเทศ ต่างๆที่ มีส่วนร่วมในการอ้างกรรมสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ว่าน่าจะยังคงใช้กฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็เพิ่มบทบาทในพื้นที่ต่อไปเพื่อที่จะได้รักษาสิทธิ์ของตัวเองในทะเลจีนใต้ค่ะ ทีนี้ keyword ต่างๆที่เราได้พูดมานะคะที่น่าสนใจที่ก็จะจับได้ว่าจะมีเรื่องการทหารรองลงมาก็จะเป็นเรื่องการทูตแล้วก็เรื่องความร่วมมือค่ะ แต่ทั้งหมดนี้นะคะเรายังคงเน้นไปที่ปัจจัยจากความเคลื่อนไหวของประเทศต่างๆโดยเรายังไม่ทันได้พูดถึงเรื่องอื่นๆเลยนะคะจริงๆแล้วมันมีปัจจัยอื่นๆที่น่าจะส่งผลกระทบต่อบรรยากาศความมั่นคงในทะเลจีนใต้ได้อีกนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมข้ามชาติในทะเลจีนใต้อย่างเช่นปัญหาการลักลอบสินค้าผิดกฎหมายการค้ามนุษย์ การก่ออาชญากรรมสิ่งแวดล้อมการลักลอบทำประมงผิดกฎหมายอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็การที่ขบวนการค้ามนุษย์โจรสลัดแล้วก็กลุ่มก่อการร้ายเริ่มจะใช้ทะเลจีนใต้เป็นพื้นที่เคลื่อนไหวเพิ่มมากขึ้นค่ะน้องแนท
ค่ะจริงๆแล้วทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นปัญหาร่วมกันของแต่ละประเทศนะคะและน่าจะเป็นเรื่องที่ผู้พิพาทสามารถแก้ไขร่วมกันได้แต่ส่วนมากยังไม่มีความร่วมมือกันเท่าที่ควรความร่วมมือที่มีอยู่แล้วบางส่วนก็จะเป็นความร่วมมือระดับทวิภาคีทำให้ปัญหาเหล่านี้ยังไม่ได้ถูกแก้ไขอย่างเด็ดขาดมากพอเพราะว่าต่างคนต่างทำค่ะ
ค่ะพี่เห็นด้วยมากๆเลยนะคะและอันนี้เนี่ยจริงๆถ้ามองอีกทีอาจจะเป็นโอกาสของไทยก็ได้นะคะน้องแนท ถ้าเกิดว่าสักครั้งหนึ่งไทยเนี่ยมีโอกาสแสดงจุดยืนในเรื่องทะเลจีนใต้ไม่ว่าจะไปคุยกับประเทศอะไรหรือว่าไปคุยกับใครนะคะ นอกเหนือจากการที่ไทยเนี่ยจะเดินหน้าการสนับสนุนการจัดทำประมวลปฏิบัติในทะเลจีนใต้หรือว่าตัวย่อว่า COC แล้วก็การพยายามรักษาความสัมพันธ์กับทุกฝ่าย เป็นไปได้ไหมคะน้องแนทว่าเราจะเอาปัจจัยปัญหาร่วมกันของแต่ละประเทศเมื่อกี้นี้ที่เราคุยกันเนี่ยเอาไปคุยกับประเทศต่างๆค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมให้ประเทศที่เกี่ยวข้องกับปัญหาในทะเลจีนใต้เนี่ยได้แก้ไขปัญหาเหล่านี้ร่วมกันซึ่งมันอาจจะนำไปสู่ความร่วมมือแล้วก็ลดระดับความขัดแย้งระหว่างประเทศก็ได้นะคะ และมันน่าจะสอดคล้องกับแนวทางของไทยที่พยายามจะเป็นสะพานเชื่อมในการแก้ไขปัญหานี้นะคะหรือว่าเป็น bridge builder เหมือนอย่างที่ไทยเคยหยิบยกเรื่องปัญหาขยะทางทะเลหรือ Marine Debris เนี่ยนะคะเสนอขึ้นในการประชุมอาเซียนเมื่อปี 2562 ค่ะเพื่อให้เป็นความร่วมมือระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับจีนได้แก้ไขปัญหานี้ร่วมกันค่ะ หรือนอกจากนี้นะคะก็อาจจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมทางทะเลก็ได้เพราะว่า เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่หลายๆประเทศเนี่ยเขาห่วงกังวลแล้วก็เราก็น่าจะเผชิญปัญหาคล้ายๆกันทั้งหมดนะคะ ทีนี้ ถ้าเราใช้บทบาทนี้เนี่ยไทยเราก็อาจจะบอกกับประเทศต่างๆก็ได้ว่า ถ้าเราไม่หันมาร่วมมือกันเองดีๆนะคะ ก็จะน่าเสียดายค่ะ เพราะอาจจะกลายเป็นการเปิดช่องให้กับประเทศนอกภูมิภาค เข้ามาแสดงบทบาทแล้วก็เข้ามากำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ ทำให้การแก้ไขปัญหาในทะเลจีนใต้เนี่ยมีความซับซ้อนแล้วก็มีผู้เล่นเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะคะ อาจจะยุ่งยากไปอีก อาจจะเป็นโอกาสให้ไทยไปเสนอให้เขาร่วมมือกันเองมากขึ้น เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องแนทแล้วก็คุณผู้ฟังค่ะ ช็อกก็ขอสรุปอีกทีนะคะว่า สถานการณ์ในทะเลจีนใต้เนี่ยมีแนวโน้มจะยังเป็นประเด็นสำคัญในภูมิภาคต่อไปนะคะ หลายๆฝ่ายหลายๆปัจจัยที่เราคุยกันไปวันนี้ก็ดูเหมือนจะเพิ่มกิจกรรมแล้วก็ความเคลื่อนไหวในทะเลจีนใต้เพิ่มมากขึ้น และนอกจากนี้ค่ะ นอกเหนือจาก3ปัจจัยที่เราคุยกันไปแล้วนะคะ ก็อาจจะยังมีเรื่องอื่นๆที่มาเกี่ยวข้องแล้วก็ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศสถานการณ์ในทะเลจีนใต้อีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ สถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศในพื้นที่อื่นๆนะคะ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อค่ะว่าหลายๆครั้งเนี่ยจะถูกโยงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาในทะเลจีนใต้ แล้วก็ส่งผลต่อการเมืองและบรรยากาศความมั่นคง ในทะเลจีนใต้เหมือนกันค่ะน้องแนท และท้ายที่สุดนะคะสำหรับพอดแคสต์นี้นะคะ เราก็เชื่อว่าสถานการณ์ในทะเลจีนใต้เนี่ยจะยังคงเป็นเรื่องสำคัญของภูมิภาค และก็อยากจะฝากคุณผู้ฟังร่วมกันติดตาม รวมทั้งส่งเสริมให้ทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นพื้นที่แห่งความร่วมมือมากกว่าความขัดแย้งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พอดแคสต์ของเราตอนที่ 65 เรื่องวิเคราะห์สถานการณ์ในทะเลจีนใต้จาก 3 ปัจจัยก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าหากมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วน่าสนใจเกี่ยวกับทะเลจีนใต้อีก ช็อกกับน้องแนทก็จะขอมาหยิบยกขึ้นมาพูดคุยแล้วก็เล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ฟังฟังกันอีกค่ะ สำหรับวันนี้ช็อกก็ต้องขอขอบคุณน้องแนทมากๆนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังด้วย พบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ